เยอะไม่ดีอ่ะ เขินอ่ะ เขินอ่ะ เพลงเดียวพอนะ <laughs> เขินอ่ะ อยู่เป็นเพื่อนก่อนคนนี้ผมติดตามนานถุย แล้วบอกแบตจะหมด ขอบคุณนะคะ ก็จะหมดจริงๆก็ไปชาร์จไง เดี๋ยวเข้ามาใหม่ ขอบคุณค่ะ หันหลังหน่อยเพื่อนมันชอบ ไอ้เพื่อนเฮีย ฝากบอกเพื่อนด้วยนะไอ้เพื่อนเฮีย เหนื่อยแล้ว